ร้านอร่อยที่มาถึงเที่ยงก็หมดเกลี้ยงแล้ว ถึงจะเป็นร้านข้าวมันไก่ต้มลับๆนะ แต่ที่เนี่ย น้องจะไปโดนตบให้แบน จึงมีชิ้นที่หนานุ่ม จัดเต็มไม่หวงของบนข้าวมันร้อนๆราดด้วยน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวรสเด็ดเข้มข้นที่ไม่แพ้ใคร ถึงขนาดนะมีน้ำจิ้มแยกขายเลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟด้วยน้ำซุปร้อนๆลื่นคอ เที่ยวกินฟินชิลเลยต้องขออาสา พามาแนะนำร้านเฮียปี๊ดเจ้าเก่า ร้านลับๆ พิกัดใต้สะพานลอย หน้าสำนักงานประกันสังคม สาขาเทพารักษ์สมุทรปราการ ที่ร้านแกขายทั้ง ข้าวมันไก่ต้มก๋วยเตี๋ยวไก่ ข้าวหมูแดง เย็นตาโฟ ถึงแม้จะเป็นร้านข้างทางใต้สะพาน เพราะว่ามีรสชาติอร่อยราคาถูกบรรดาลูกค้าต่อแถวกันแน่นหน้าร้าน มามา ผมว่าอยากให้ทุกคนได้ลิ้มลอง ร้านจะเปิดเช้าถึงเที่ยงนะ แต่พอมาอาจจะหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ